คนไปตามน้ำค้างที่กรุงเทพให้ป้าทีได้ไหมลูก
โอ้ป้าคอย ได้ผมเข้ากรุงเทพเนี่ยนะป้า คนบ้านนอกด้วยไม่เคยไปไหนกับเขาเลยและอีกอย่างหนึ่งเข้ากรุงเทพเนี่ยต้องใช้ตังค์เดี๋ยวผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาล่ะป้าคอย
เองไม่มีเลยเหรอลูกเอ้ย
ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากช่วยนะป้าแต่ผมไม่มีตังค์จริง
ไอ้คอร์ด
ฮะ
เองพอจะมีเงินให้ป้ายืมบ้างไหมลูก
โอ้ยไม่มีหรอกค่าเที่ยวกะหรี่หมดแล้วป้า เที่ยวซื้อกะหรี่พับมากินแกอย่าคิดลึกไม่ชอบ
ๆโกหกแล้วมึง
มันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
ตังค์อะไม่มีหรอกแต่ถ้าเข้ากรุงเทพอะผมรู้ดีป้า
ไม่มีหรอก
ผมไม่อยากคุยหรอก
รู้อะไร เข้าบ่อยเหรอ
โอ้ยกูกับประยุทธ์นี่หน้าชนหน้ากันเลย
เอ้ย
เจอกันตลอด
พูดเป็นเล่นไปเนี่ย
กูพูดเรื่องจริงนี่กูพูดออกสื่อด้วย
อย่าบอกนะว่าไปนั่งกินกาแฟกันเลยอะ
กูเจอเขาในทีวี6 โมงเย็นน่ะกูคุยด้วยไม่ยอมทักกูเลยหญิง
จะคุยยังไงล่ะ
เจออะ
เขาก็เจอกันทุกคนนั่นแหละ
เออ
เองไม่มีเดี๋ยวลองถามสมควรมันนะลูกเผื่อมันจะให้
อะไรนะป้าป้าจะยืมใครนะ
สมควรไงลูก
สมควร ไอขึ้นมาเชียว
สมควร จ๋าป้า
ปีนี้เองอายุเท่าไหร่แล้วลูกฮะ
12จ้ะป้า
12โอ้
จ้ะ
ยตายแล้วนี่เองรู้ตัวไหมลูกเองน่ะดูขาวผ่องเป็นยองใยเชียวลูก
จริงหรือเปล่าป้า
ดูหน้าเองนี่โอ้ยทำไมมันอิ่มเอมขนาดนี้วะลูก
ป้าก็ชมเกินไป
ตาก็โตโต ฟันก็สวยสวย
ไม่ต้องไปสนใจมันลูก
นี่ตกลงมึงชอบเขาแน่ป่ะชอบ
จ้ะป้า
หนูน่ะสวยในสายตาป้าคนเดียวก็พอ
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
จริงลูกสมควรมีเงินให้ป้ายืมไหมลูก
แหม่ป้า
ไอ้กูว่าชมจัง
ชมฉันสดิบดีเลยฉันก็นึกว่าเรื่องอะไร
ป้าจะยืมให้ ไปตามน้ำค้างหน่อยนะลูก
ป้าจ๋า ฉันสมควรก็เป็นคนจน ไอ้เรื่องเงินเนี่ยฉันก็ไม่มีหรอกจ้ะป้า แต่ว่า
เสียเวลา
ฉันสมควรเนี่ยมีลูกหมูอยู่2 ตัวจ้ะ
มีลูกหมู
ไอ้คอร์ด
ว่า
ตลกอะไรเนี่ย
ดูสมควรนี่จะให้กูขี่หมูไปตามน้ำค้าง
โอ้ยมันขี่ไปได้เหรอลูก
โอ้ย หมูมึงมีพรบเปล่า ไปขับเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าตำรวจจับไปหาเลยพรบหมูมีเปล่ามึงอ่ะ
เออ
นี่พี่คอร์ด
เยอะด้วย
เออ
แกโง่หรือแกซื่อเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ที่ฉันหมายความว่าฉันมีลูกหมูอยู่2 ตัวเนี่ยคือฉันจะเอาลูกหมูไปขายแล้วพอได้เงินมาก็เอามาให้พี่ขุนไปตามหาพี่น้ำค้างกลับมาหาป้าไง
โอ้
โอ้โหแกเนี่ย มันโง่จริงเลยนะ
มันโง่มากเลยเนี่ยมันคิดไม่ได้เนี่ยไอ้คอร์ด
มึงนี่คบได้นะขุนนะ
จริงเหรอลูกสมควร
คบได้นะเนี่ย
จ้ะป้าแต่ว่าฉันสมควรมีข้อแม้นะจ๊ะ
มีข้อแม้ข้อแม้อะไรอะลูกฮะ
คือว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าพี่ขุนเนี่ยจะตามพี่น้ำค้างกลับมาได้หรือว่ากลับมาไม่ได้แต่ว่าพี่ขุนก็ต้องแต่งงานกับฉันสมควรเพียงคนเดียว
โอ้โหแต่งงาน
โอ้ย
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
มันคุ้มเปล่า
จะมากเกินไปหรือเปล่าสมควร
ทำไมล่ะพี่ขุน
ได้คืนจะเอาศอกหรือไง
เออ
นี่ แค่ลูกหมูสองตัวเนี่ยนะป้าคอจะต้องให้ผมไปแต่งงานกับสมควรมาด้วยยังเด็กยังเล็กอยู่เลยจะมาแต่งงานอะไรหรือเปล่าเพอเจอใหญ่แล้วเนี่ยไม่เอาหรอกไม่แต่งหรอก
ไม่ได้หรอก มันไม่ได้หรอกป้ามันไม่ได้รักอ่ะเออคนไม่ได้รักกันอยู่ด้วยกันได้ไงเราไม่ได้หรอกโว้ย
มันมากไปป้า
แล้วจะทำยังไงล่ะ
ก็คนรักมึงมีตั้งเยอะแยะไม่มองไว้ควรคนก็อยากได้มึงก็มีไปโถ
ใครวะเฮ้ย
ไปโถป้าถามได้โถเฮ้ยไม่มองแล้วโอ้โห
อะไรของแกเนี่ย
ไอ้เล่าโถ
นี่เดี๋ยวกูจับตรวจเยี่ยวแม่งเลยมึงเนี่ย
สรุปจะแต่งไม่แต่งนะพี่ขุน
มึงบ้าหรือไง
ไม่แต่ง
ไม่แต่งก็ไม่แต่ง
ไม่ยอมหรอก
เงินก็ไม่ต้องเอา
ไม่เอา
หมูก็ไม่ต้องไปขายเดี๋ยวต้มกินแม่งเลย
อ้าว
โอ้ยใจเย็น
ลอกหนังให้กูด้วย
ใจเย็นก่อนลูก
ไม่ได้
ไม่ต้องไปขอกินหรอก
ใจเย็นนะลูกนะ
ดูสิ
คุณ ถ้าเองไม่แต่งกับสมควรเองแต่งกับป้าก็ได้ลูกป้า
โอ้
โอ้โหป้าเก็บแรงไว้ตดเถอะ
เออ
ก็มันไม่ยอมแต่งกับสมควร เดี๋ยวป้าคุยให้นะ
แกนี่นะ
เก็บตัวไว้เขามีของเหลวนู่นแก
ลูก
มีด้วยเหรอ
เออ ป้าขนลุกเลย
โอ้ย
อะไรของป้าเนี่ยไม่เอาไม่แต่งใครนั้น
คุณฟังป้าก่อนนะลูก สมควรนะมันบ้าบ้าบอๆมันพูดไปนะขอไปทีไอ้ครั้งที่ป้าเนี่ยขอยืมตังค์มันแล้วมันขายหมูให้มันก็ถือว่าเป็นบุญของป้าแล้วนะลูกนะแล้ว
เหมือนที่ป้าบังคับให้ฉันซื้อน้ำองุ่นเลย
ยังไม่ได้บังคับเลย
ที่บอกไม่กินป้าบอกอร่อยนะอร่อยไม่กินอร่อยนะ
ไปบังคับยันหัวหน้า
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวปรึกษาเพื่อนก่อนแล้วกันบ้าง
มันไม่ได้หรอกผลนะกูก็รู้อยู่ว่ากูรักสมควรน่ะ
เอาไงล่ะป้า
ก็ใช่ไงจะไปแต่งไงอ่ะก็รู้ว่ามึงอ่ะชอบสมควร
เออ
และทีนี้จะต้องไปแต่งงานกับสมควรล่ะมึงทำไงอ่ะ
เอาอย่างนี้มึงบอกตัดไปก่อน รับปากไปทีนึงบอกว่ายอมแต่งไป
นี่
เย็นนะลูกนะ
แล้วถ้าแต่งงานวันแต่งงานทำยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงมึงมานัดกับกูก่อนพอถึงเวลาส่งตัวเข้าหอมึงดับไฟให้มืดตึบเลยนะ
อืม
พอมึงเข้าหอเสร็จปุ๊บมึงเดินออกประตูหลังบ้านไปเลยเดี๋ยวกูเดินเข้าหน้าบ้านที่เหลือกูกับควรเดี๋ยวกูจัดการเอง
เออเออ
เออแต่มึงอย่าเผลอมาออกหน้าบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอเด็กจะมาได้กับกูเข้า
คุณ
เอาไงเนี่ยป้า
ขอ
ฉันรอคำตอบอยู่นะ
ว่ายังไงลูกแต่ถ้าเองนะไม่ไปตามเองไม่ยอมแต่งงานป้าก็คงไม่ได้ไปเจอน้ำค้างแล้วนะลูก
ได้ แต่งก็แต่งครับป้า
จริงนะลูก
ครับเดี๋ยวผมไปตามน้ำค้างให้นะป้า
พี่ขุนจ๋า
ป้าบอก ควรรีบเอาหมูไปขายดีกว่า
พี่จ๋า จ้าขอบใจเองมากนะลูก ป้าเข้าสวัสดีนะจ๊ะ
ไปไปป้า
จ้า
สมควรขายหมู
ค่อยๆเดินแก่แล้ว
รีบไปแล้วป้า
ให้คุณสู่
จะแย่
ลาดกระบัง
กทม
เธอคนใจมา
ได้แต่งงานแล้ว
ลืมแม่
ไปเรื่อยๆอ่ะ
น้ำค้างทำได้ ไรพ่อแม่ ลืมพระคุณ
ดีใจจังเลย
แม่ ดอกมวล ทิ้งข้าวเขียวเขียว กินเขียวไว้คอยปล่อยให้ แม่ครอยคร่ำครวญ
ตลอดจ๋า ได้แต่งงานแล้วนะพี่ขุน
แล้วหนึ่ง
สมควรลงทุนเต็มที่ ผู้หวังให้พี่ เคียงข้าง ขอรักกัน ที่คุณจ๋า ที่ต้องกลับมา โดยด่วน
ควรไม่มองพี่อ่ะ
ฉันขายลูกหมู ให้เขาเอง วันนี้
ควร
ไม่เจ๊งก็จวน รีบไปนะพี่ขุนฉันจะจัดชุดเจ้าสาวรอพี่นะ
ชมการแสดงกันต่อ
สุ่มไก่อะใส่ไปเถอะ รีบเอาหมูไปขายเลยลีลาอยู่ได้
เจ้าสาวพี่อ่ะ โชคดีนะ
ก็ดีนะควร รอพี่นะ รับชมการแสดงต่อไป